ทุกคนพร้อมนะครับ ก็กิจกรรมที่ 12.2 นะครับสัญลักษณ์ของ การแสดงสภาพลมฟ้าอากาศนะครับบริเวณกว้างทีนี้พวกเราจะต้องเป็นนัก พยากรณ์อากาศอีกครั้งหนึ่งหลังจากเมื่อกิจกรรมที่ผ่านมานั้นเราใช้สัญลักษณ์นะครับแต่ทีนี้สัญลักษณ์ที่เกิดขึ้นเป็นแผนที่อากาศ แสดงสภาพลมฟ้าอากาศบริเวณกว้าง นะครับ มันจะแตกต่างกันหรือไม่อย่างไรนะครับ จุดประสงค์เรื่องนี้ก็คือว่าหนูแปลความหมายสัญลักษณ์ของลมฟ้าอากาศได้ซึ่งจะใช้ในการสอบปลายภาคด้วย สภาพลมฟ้าอากาศมีสัญลักษณ์อะไรบ้างแล้วมันแปลความหมายว่าอย่างไร นะครับและนักเรียนสามารถระบุลักษณะลมฟ้าอากาศได้ วันนี้อากาศเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราเข้าไปในเว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยาแล้วก็เอาแผนที่นั้นออกมาลองพยากรณ์อากาศดูแล้วค่อยไปเปิดเฉลยกับคำพยากรณ์อากาศที่กรมอุตุนิยมวิทยาได้ประกาศออกมาเตือนและประมาณ17จังหวัดที่จะโดนพายุฝนฤดูร้อนอีกไม่กี่วันข้างหน้า นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้วัสดุอุปกรณ์ที่เราจะใช้คือ 1 เอกสารความรู้เรื่องสัญลักษณ์แสดงข้อมูลสภาพลมฟ้าอากาศบริเวณกว้าง1ชุด แผนที่อากาศผิวพื้นอีก1ชุดได้จากการสแกน QR code อย่าเพิ่งสแกนนะครับเดี๋ยวคุณครูมีให้ โอเคนะครับหลังจากนั้นวิธีการ นักเรียนเชิญครับมีนักเรียนที่จะอธิบายแทนคุณครูแล้วว่าไงครับลูก ว่าไงฮะโหลดมาแล้วเหรอ โหลดมายังนะฟังก่อนนะอย่าเพิ่งไปดาวน์โหลดนะครับ หนึ่งหนูศึกษาสัญลักษณ์แสดงข้อมูลสภาพลมฟ้าอากาศบริเวณกว้างก่อน ได้ข้อมูลเนี่ยมาแล้ว นะครับดูก่อนว่ามันมีสัญลักษณ์อะไรบ้าง นะครับสองแปลความหมายสัญลักษณ์ที่ปรากฏบนแผนที่อากาศผิวพื้นและระบุสภาพลมฟ้าอากาศที่เกิดขึ้น คุณครูมีแผนที่ให้3แผ่นด้วยกัน3แผ่นนะครับ คุณครูให้หนูเลือกเพียงแค่แผ่นเดียว เลือกแผ่นเดียว1 2 3เอาอันไหนก็ได้เลือกมาแผ่นเดียว แล้วนำมาระบุสัญลักษณ์ที่เกิดขึ้น นะครับแล้วก็สรุปสภาพอากาศที่เกิดขึ้นในแต่ละพื้นที่ หนู ชอบไปอยู่สหรัฐอเมริกาเอาพยากรณ์อากาศที่สหรัฐอเมริกาก็ได้หรือเดือนหน้าหนูจะไปอังกฤษนะดารันพบไปอังกฤษนะครับก็พยากรณ์อากาศที่ประเทศอังกฤษ โดยคุณครูจะมีแผนที่โลก ซึ่งมีชื่อในแต่ละที่ให้หนูและ ปลื้มอาทิตย์หน้าจะออกเรือไปที่มหาสมุทรแปซิฟิกนะไปตกปลา ก็ดูว่าสภาพอากาศในมหาสมุทรแปซิฟิกเป็นอย่างไรใช่ไหมลูกก็พยากรณ์อากาศโอเคนะครับนะแล้วนำเสนอหน้าชั้นเรียนนี่คือข้อมูล ที่หนูดาวน์โหลดออกมาแล้วลูกนะครับสแกน QR code เข้าไปแล้วนะครับจะได้ข้อมูลเหล่านี้หนูอ่านให้เข้าใจก่อนครับ สัญลักษณ์ที่เกิดขึ้นแบบนี้เกิดขึ้นในแผนที่อากาศผิวพื้นแล้วความหมายว่าอย่างไร นะครับ ปลื้มออกไปทะเลมหาสมุทรแปซิฟิกเมื่อกี้นะครับเจอสัญลักษณ์แบบนี้โอ้ ไปไหม ไปต้องไปลูกนะฮะเพื่อไปเจอพายุนะฮะ แล้วจะได้ปลาเยอะไหมลองดูนะครับโอเค นี่คือแผนที่ที่เกิดขึ้น สัญลักษณ์ที่อยู่ในแผนที่นะลูกนะครับมีอะไรบ้างหนูก็เอามานะ หลังจากนั้นแผนที่ที่เกิดขึ้นนี่3แผ่นด้วยกันอย่างนี้ลูกอย่างนี้ โอ้โหอันนี้คุณครูยกตัวอย่างนะ แผนที่ที่1มีอะไรบ้างสัญลักษณ์มีอะไรบ้างหนูดูสัญลักษณ์ก่อนลูกมีอันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไร เราอ่านแล้วเราอ่านมาจากตรงนี้แล้วเมื่อกี้อ๋อ L เฮ้ย L L L โอเคนะครูถามใหม่อีกที1 2 3สัญลักษณ์นี้คืออะไร โอเคหย่อมความกดอากาศต่ำเป็นอย่างไรครับหย่อมความกดอากาศต่ำ บริเวณนี้มีหย่อมความกดอากาศต่ำเกิดขึ้น แล้วไอ้เส้นแบบนี้คือเส้นอะไร เส้นอะไร โอ้อันนี้ใกล้กันมากเลยใกล้กันมากเลย โอ้อันนี้ห่างกันมีผลอะไรไหมหนูก็ย้อนกลับไปอ่านเมื่อกี้เส้นอะไรนะอ๋อเส้นความกดอากาศเท่า เส้นความกดอากาศเท่ามีหน่วยเป็นเฮกโตปาสคาลถ้ามันอยู่ห่างกันแสดงว่าลมมีกำลังอ่อน ถ้ามันอยู่ใกล้กันมากๆลมมีกำลังแรงอ๋อเหรอ เนี่ยหนูต้องอ่านตรงนี้ให้เข้าใจก่อนใช่หรือไม่ ครับผมแน่นอนครับทีนี้หนูก็เลือกเอาเลยครับแผนที่อากาศที่หนูต้องการจะไปพยากรณ์อากาศหนูพยากรณ์อากาศอะไรบ้างแล้วแต่ ที่ไหนก็ได้ แล้วมีสัญลักษณ์แนวปะทะอากาศแบบนี้เกิดขึ้นจะมีอากาศเป็นอย่างไร โอเคไหมลูกนะครับ นี่แผนที่ที่2ใครจะเลือกอันนี้ก็ได้ไม่ว่า แผนที่ที่3จะเลือกอันนี้ก็ได้ไม่ว่า โอเคนะครับ ทีนี้ทุกคน ดูตัวอย่างงานที่หนูจะต้องทำ ครับผมเข้าใจนะลูกโอเค <laughs> พยักหน้าครับ อย่าเพิ่งหลับครับเดี๋ยวได้งานนะครับ หนูทำแล้ว นะครับนี่คือตัวอย่างชิ้นงานของรุ่นพี่เรานะครับที่ทำเอาไว้ นะ จำเอาไว้นะตอนนี้เรียนตอนม.5 พอหนูขึ้นม.6 นะ เนื้อหาอย่างเงี้ยมันมีอีกอยู่ในหนังสือวิชาพื้นฐาน เพราะฉะนั้นครูเคยบอกหนูแล้วว่าถ้าหนูเข้าใจในตอนเนี้ย ขึ้นไปม.6 แน่นอนครับ ลืมหรือจำได้ ลืม <laughs> ก็ต้องไปเรียนใหม่อีกเนาะโอเคแต่ถ้าเคยทำแล้วมันอ๋อครับคล้ายครับคาก็จะเข้าใจได้ง่ายขึ้น หนูเลือกแผนที่มาหนึ่งแผนที่ พี่คนนี้เลือกแผนที่หมายเลข3แผนที่3เขาก็มาดูว่ามันมีอะไรอยู่ในแผนที่นี้บ้าง โอเคไหมครับ สัญลักษณ์อะไรบ้าง มี L ไหมมีเส้นนี้ไหมก็เอามาเขียนลงโอ้มีสัญลักษณ์เหล่านี้เขาก็เขียนลงมาครับแล้วก็บอกว่ามันชื่ออะไร นะครับแต่ถ้าหนูมี iPad แล้วหนูก็ตัดสัญลักษณ์เหล่านี้ลงมาได้เลยลูกนี่ครับไม่ต้องวาดก็ได้หรือแล้วแต่ถนัดครับแล้วแต่สะดวกนะครับ โอเคไหมสองเอาสัญลักษณ์ที่เกิดขึ้นในแผนที่ของหนูมา หลังจากนั้นหนูก็ไป สรุปสภาพภูมิอากาศที่เกิดขึ้นในแผนที่ของเรา กี่หัวข้อก็ได้ครูไม่จำกัดแต่อยากให้เกิดมากกว่า5อ้าวไม่จำกัดแล้วมาเกิดมากกว่า5อยากให้มีการพยากรณ์มากๆหน่อยนะครับ พี่ก็ พยากรณ์มาให้ดูแล้ว บริเวณความกดอากาศสูงปกคลุมประเทศอิหร่านเอ้าประเทศอิหร่านอยู่ตรงไหนล่ะทีนี้ เราจะรู้ได้อย่างไรว่าประเทศอิหร่านอยู่ตรงไหนมหาสมุทรแปซิฟิกอยู่ตรงไหนออสเตรเลียอยู่ตรงไหนทวีปต่างๆอยู่ตรงไหนคุณครูมีแผนที่โลกให้ ครับผม โอเคไหมครับเอาละทุกคนเข้าใจนะ อันดับแรกโหลดข้อมูลมาก่อนครับ สักครู่โหลดข้อมูลมา ข้อมูลที่จะโหลดนะครับเดี๋ยวคุณครูให้ดูแผนที่นี่ก่อนฟึบนี่คือแผนที่ ประเทศอิหร่านอยู่ตรงไหนเมื่อกี้ หนูก็หาดูอินโดนีเซียเกาะสุมาตราออสเตรเลียมหาสมุทรแปซิฟิกเกาหลีเหนือเกาหลีใต้ญี่ปุ่น โอเคนะครับ ทั้งหมดนี้หนูจะโหลดข้อมูลได้จาก QR code เหล่านี้ครับ โอเคนะอันดับแรกข้อมูลเอกสารความรู้ QR code อันนี้ เมื่อได้แล้วอ่านทำความเข้าใจหนูมาเลือกแผนที่ครับ แผนที่มีกี่แผ่นครับที่คุณครูจัดให้3แผ่นด้วยกันหนูเลือกมาแค่ อันเดียวแผ่นเดียว เลือกแผนที่ได้แล้วก็มาดูที่แผนที่โลกพร้อมชื่อเพราะว่าเราจะต้องพยากรณ์อากาศในบริเวณต่างๆที่อยู่ในโลกนี้โอเคไหมโลกออสเตรเลียเป็นยังไงนะแผนที่ที่3เป็นยังไงนะครับหนูก็เลือกไปโอเคนะครับ เข้าใจหรือไม่ เข้าใจครับเชิญสแกน QR Code ได้ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปกิจกรรมนี้นะครับส่งในระบบ Classroom ได้ใครไม่สะดวกทำใน paper ก็ได้นะครับโอเคนะวันนี้ไม่พร้อมในเรื่องของสัญญาณอินเทอร์เน็ตต่างๆถ่ายรูปเอาไว้ครับแล้วกลับไปทำที่บ้านก็ได้ นะครับเปิดกว้างในช่วงนี้ในการเรียนแบบ New Normal เรียนเชิญครับ